ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องเรียนถามหลวงพ่อนะครับว่ากฐินปีนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับวัดบางคลองผู้คนยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมครับ
ฮะยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
อืม
ยังอยู่ใน อะไรคือความศรัทธาของชาวบ้าน
อืม
ก็ยังเหนียวแน่น
ก็มากันทั่วทุกสารทิศนะ
ฮะ มาจากชลบุรี มาจากฉะเชิงเทรา
อืม
มาจากปทุมบ้าง
โอ้ครับ
แล้วก็ ชัยภูมิบ้าง
อืม ก็เป็นคณะเก่าๆที่เขาเคยมาก็ยังมา
ฮะ ฮะ
ครับ แล้วก็ โบสถ์ ที่หลวงพ่อหรือทางวัดกำลังจัดสร้างอยู่เนี่ย วันนี้บรรลุไปแล้วประมาณแค่ไหนครับ
ก็ประมาณ 80-85% นะอย่างน้อย
โอ้
ฮะ
2 ปีโอ้ร่วมจบเลยนะ
ถ้าหากว่าตังถึงก็เสร็จ
<laughs> อยู่ที่ศรัทธาแล้วนะ
<laughs> ทาง อยู่ที่ตา
ที่ญาติโยม
ตอนนี้ก็หมดไป14 ล้านเศษ
อืม หลวงพ่อคาดการณ์ว่าสัก20 ล้านนั้นน่าจะจบไหมครับ
ก็น่าจะอยู่ในสักประมาณ 25 แต่ไม่เกิน30
25 ล้านนะ โอ้80%แล้ว อืม ถ้าเสร็จแล้วนี่คงจะสวยมาก
ก็คิดว่า จะทำ แบบที่ว่ามันยังไม่มีในจังหวัดสุโขทัย
อืมอืมอืมแล้วก็ญาติโยมที่ ชราภาพอายุมาก ใช่ไหมครับ ก็มีลิฟต์ให้ขึ้นได้
มีลิฟต์
อืม
ทำลิฟต์ให้ขึ้น เจ้าภาพมีแล้วลิฟต์
เออ <laughs> ก็ สุดท้าย หลวงพ่ออาจจะมีคติอะไรฝากกับ สาธุชนพี่น้องชาวพุทธเราสักนิดหน่อยครับ
อ๋อก็ถ้าหากว่าเราเป็นชาวพุทธอยู่ ในความเป็นพุทธเนี่ยมันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย มันก็ต้องรู้ว่ามันตื่นจากอะไร มันเบิกบานจากอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าหากว่าเรามาพูดถึงเรื่องของความเป็นจริงนะผู้รู้ผู้ตื่นเนี่ยคือรู้ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตื่นจากความ ไม่รู้ทั้งหลาย ตื่นจากความไม่รู้ทั้งหลายเนี่ยไอ้ความไม่รู้ทั้งหลายคือไม่รู้ธรรมะเนี่ย ทีนี้เบิกบานก็คำว่าเบิกบานในที่นี้ก็ต้องมีความสุขในการที่ทำธรรมะให้มันเกิด
ครับ
มันก็จะเบิกบานมีความสุขไปจากตรงนี้ ชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
ไม่มีอะไรมากมาย ส่วนใหญ่แล้วเราไปให้กับให้มากมายกับมันเองนะ
อืม
ไม่มีอะไร
<laughs> ให้ไปให้ในทางที่ผิด
ให้ทางที่ผิดเสีย
<laughs>
จริงๆแล้วมันต้องให้มันมีทางที่ถูกแล้วเราก็จะได้กำไรชีวิต
อืม แต่ณวันนี้ผู้คนมันมากขึ้น กว่าเมื่อก่อนนี้หลายเท่า คนก็อยู่กันแบบ เหมือน
อืม
แข่งแย่ง
ฮะ
แล้วก็ไม่เห็นใจคนอื่นเห็นแก่ได้เล็กๆน้อยๆทะเลาะกันแหลกลานบนถนนหนทางในครอบครัว สิ่งนี้ หลวงพ่อว่ายังไงครับ
คือ เขาจะ ถ้าเราจะมาพูดกันในเรื่องของสังคมเนี่ย
ครับ
มันเป็นสังคมในการแข่งแย่งชิงดี เขาไม่ได้เรียนรู้อะไร
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ไม่มีเวลาให้กับลูก
อืม
ไม่มีเวลาให้กับลูกทำงานอะไรอย่างเนี้ย ลูกมาก็เอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงซะอะไรเงี้ยคือความเป็นจริงแล้ว มันน่าจะ ให้ความสำคัญกับสังคมที่ดีกว่านี้ ให้ความสำคัญกับสังคมที่ดีกว่านี้ในสิ่งแวดล้อมต่างๆสำหรับตัวเขาด้วย
ครับ
แล้วก็ในสิ่งแวดล้อมต่างๆจากตรงนั้นด้วย
ครับ
เขาไม่ค่อยเข้าใจเสีย
อืม
เขาไปเอาแต่ความอยากเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม
ความอยากพระพุทธเจ้าทรงตรัสนะแต่ความอยากเป็นส่วนใหญ่แล้วนะถ้าความอยากเข้าตาแล้วความเมตตามันไม่มีแล้ว
อืม
ไม่มีแล้ว
เนาะ
ถ้าเรามีความเมตตาความอยากมันก็หายไปหน่อย
อืม
ถามว่ามันยังมีไหมมันก็ยังมีอยู่แต่ มันก็ มองสิ่งอื่นให้เป็นความเมตตาได้
อืมครับ
เป็นอย่างนั้น
วันนี้เรามาที่ วัด บางคลองอบต.ปากแคว อำเภอเมืองจังหวัด สุโขทัย อันนี้เป็นระบำสุโขทัย สุโขทัยเป็นต้นกำเนิดของประเทศไทยนะครับสิ่งดีงามเหล่านี้ถูกถ่ายทอดลงไปสู่กรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและก็กรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้ ล้ำหน่อยล้ำหน่อยนายกล้ำหน่อย นายกก็เป็นผู้รื้อฟื้นนะครับน้องๆจบไปแล้วแต่น้องก็ยังไปสร้างสีสันให้กับพื้นที่ต่างๆอยู่ณปัจจุบันนี้ก็มีการถ่ายทอดสู่คนรุ่นสืบมาวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยยังคงเรือเรื่องเฟื่องฟูศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับฝรั่งมาเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ชื่นชมค่ะ และชื่นชอบมากๆเลยค่ะ
อ๋อฝรั่งชอบเนาะ
ชอบค่ะ
เขาชอบศิลปะการรำหรือชอบเรา
ทั้งสองเลยค่ะ
<laughs> เห็นไหมเนาะนี่แล้วก็พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเราก็รำเป็นนะ
รำเป็นค่ะ
<laughs> รำไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้นะครับแต่ละคนนายกก็มาร่วม นะครับ เป็นไงบ้างนายกเป็นไงบ้าง
ครับผมมีความสุขดีครับ เพราะว่าเกิดมาไม่เคยรำระบำสุโขทัยครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ครับ
นายกนี่บางท่านไม่รู้นะท่านเป็นนายกหมา กลางคืนนอนกับหมา ที่อบตท่านนะ <laughs> มีหมา33ตัวหมาพิกลพิการนะครับที่บ้านมี60ตัว
ครับ ครับผม มากกว่า60นะครับ เกือบ 100ชีวิตนะครับผม
เอาครับแต่ว่าท่านก็ไม่ทิ้งศิลปะวัฒนธรรมนะครับใจไหมครับที่เรามีส่วนเกื้อกูลส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมด้านการแสดง
ครับ
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ นอกจากเราจะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยแล้วนะคะ เรายังได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สุโขทัย รวมไปถึงได้พัฒนาบุคลิกภาพของตัวเราและตัวเด็กๆ ที่กำลังจะสืบทอดต่อไปด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดครับ นี่คือสิ่งดีๆนะครับที่เราต้องดำรงไว้นะครับการแต่งชุดไทยศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับการร้องเพลงไทยคนทั้งโลกทั้งไทยวัฒนธรรมไทยฉะนั้นเราต้องไม่ลืมอ้าวฟอร์ม เอาซาวดังๆหน่อยซาว ท่าอะไรนะ
ปั้นหม้อค่ะ
ท่าปั้นหม้อ นะครับ ปั้นเป็นไหม ปั้นหม้อเป็นไหม
ไม่ตื่น ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว ใจเย็นนะ
Yeah.
ต่อครับพี่ต่อครับ หน้ามืดแล้ว หน้ามืด
นี่ก็สู้ไม่ถอยเลย สตรีผู้สู้ไม่ถอย
แทงให้มันโดนตรงกลาง
โอ้ เอา โดนแล้วโดนแล้วไม่มีหักเลย เด็กก่อน เด็กก่อนพี่ก็ไปเต้นตรงนี้
ดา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  สุขโขทัยสุขหัวใจที่ได้มาเยือนมาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมืองสุโขทัย โอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นลูกนี้อันยิ่งใหญ่เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่มาครั้งก่อนมา ดาดาดา ดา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  ดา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 สุโขทัยสุขหัวใจที่ได้มาเยือนมาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมืองสุโขทัย โอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นธานีอันยิ่งใหญ่เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่มาครั้งก่อนมา ดา ดา ลาลาลำตำ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงแต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง